สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาปิ้งปลาช่อนนะคะ ปลานานะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวด้วยกันนะ ปลาช่อนหอมๆนะคะ ปลาช่อนหอมๆ มาทานด้วยกันนะคะ ปลาช่อนนา เมนูง่ายๆนะคะ เมนูวันนี้ก็ ปลาก็ไปหามาตามท้องนาหรือตามลำคลองเนาะ พอได้มาก็จะเป็นเมนูอาหารเป็นเมนูบ้านๆของเรานะคะ สำหรับ ทุกท่าน ใครชอบทานบ้าง บางคนชอบทานปลาเผาเนาะ แต่อันนี้เป็นปลานารสชาติก็จะแตกต่างกันกับปลาเลี้ยงนะคะ รสชาติก็จะแตกต่างกันเนาะ หอมๆเลยนะคะ เมนูนี้เมนูหอมๆเลยนะคะ ท้องไหม้ไปนิดนึง ปิ้งเตาถ่านจะหอมมากเลยนะคะ เตาสำหรับเมนูนี้เราปิ้งเตาถ่าน เราก็ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆ ปลานานะคะ ปลานาของเรา ปิ้งปลา2ตัวใช้เวลานานมากเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วน่าทานไหมคะ ปลาช่อนนาปิ้งนะคะ หรือ ภาษาบ้านๆเรียกปลาช่อนปิ้งเนาะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ